ขออขอกออกงอองอจออจอตออตอนออนอทออทบปอปยอยรออรอปอป
พอ
หอหอวอวสอสอหอหอ
ต่อไปอันนี้สระอะไร
สระอือ
สระอือมอ
อือมือถออือถือหออือหือรออือรือ
นี่สระอะไร
สระแอ
สระแอบอแอ
เอแบปอแอแปกอแอแกยอแอแย
ปอ ยอที่ไหนจอ
จอแอแจมอแอแมหอแอแหขอแอแขถอแอเถสอแอแสชอแอแช อืมพอแอแพ รอแอเออไม่ใช่
รอ
รอแอแล รอแอแล คอแอแควอแอแว
อ่า ต่อไปจะอ่านเป็นคำแล้วนะคะ
อูแว
อ่า
ปออีปีสระ
ปออี สระอี
ปี ปีเอ่อ
จออ
จอ ปีจอ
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 อืม
อืมขอขอขอด
เก่งมาก
ู ดู
หืม
มือ
ตัวอะไร
อืมชอช้างชออุชู
จออู
ชูชูมือ
เก่งมาก
อืม อืมทอ
ถอ
อือ
ถออือ
ทอ อือถือ
อืม
ถือ ดี
โอเค
ลีอืมสระอเหรอ
สระอ
สระอรอรอ
ลีอะไร
ลีรอ
เก่งมาก
สระอเหรอ
สระอ
สระองอององอ มืองอ มออือมืองอมือ
เก่งมาก
งอมือแบบนี้
<laughs> ต้องงอมืออะไรแบบนี้
งอมือ
ต่อไป
อืม
สระอืออีกละ
สระอออ
ออือ
อืออืออ่า
อ อออ
อออไม่ใช่นี่มันคือสระออีกตัวหนึ่ง
อือ ออ ออ่างสองตัว ออืออือ ออออืออ
ออืออืออออือ
อ
อ
ต่อไป อืม
สระอ
สระอ
สระอ พออพอพอ พ่อด
พีอดี
พอดี
ต่อไป
สระอำตออำตำสระอ
ตออตอ
ตออตอ ตามต่อ
ตำตอ
ตามต่อ
โอเค ต่อไปสระอะไรคะ
แม่แม่ซื้อบล็อกแม่เหล็กได้ไหม
เราให้ซื้ออ่านก่อน
ให้หนูมีเงินครบก่อน
อืม เก็บแตงก่อน
สระอ
สระอปสระออีกแล้ว
สระ
สระออ่างตัวเดียวสระอ
สระ อ
จอ
อมจอจอจอเอเจ
จออะไร
จอแอเจ
จอ
จอแจ
เก่งมาก
จอแจ
จอแจ
ลอแอแรงดออูดูแรงดูทออือถือ ถืออถึง
อ๋อ อืม ทออือถือ
ถืออถึง
ทออือถือเฉยๆ
อ่า
<coughs> โอ้ยไอแล้ว ทออือ
หอแอแห
เออ ถืออะไร
ถือแหน
ต่อไป
ปอแอแปมออือมือ แป แบ
อืมแบมือสลับ
มือ